titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ล่าสุดบล็อกเกอร์ทางอินเทอร์เน็ต ได้แจ้งข่าวว่า ภาพยนตร์เรื่องใหม่ เรื่องมังกรหยก ที่นำแสดงโดยเซียวจ้านและจวงตาเฟย จะแล้วเสร็จภายในเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ แม้จะไม่รู้ว่าข่าวนี้จริงหรือไม่ แต่เมื่อตัดสินจากฉากที่ถ่ายทำก็เกือบจะแล้วเสร็จจริงๆ และยังมีรายงานทางอินเทอร์เน็ตอีกด้วยว่า ละครเรื่องต่อไปของเซียวจ้านที่จะถ่ายทำก็คือ The Legend of จางไห่จวน ซึ่งจะเปิดตัวในต้นเดือนธันวาคม หากเป็นเช่นนั้นจริง จะเป็นการเชื่อมต่อที่ราบรื่นอย่างไม่มีช่องว่างใดๆ ว่ากันว่าจะเปิดตัวในช่วง สิบ วันแรกของเดือนธันวาคม และการเชื่อมต่อนี้ก็ราบรื่นมาก จริงๆ แล้วข่าวนี้อยู่ในรายการการค้นหายอดนิยมมาโดยตลอด และชาวเน็ตจำนวนมากก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้อย่างมากค่ะ และยังมีรายชื่อนักแสดงนำชาย คนที่สองอีกด้วย นั่นก็คือลี่หงอี้ เขาเป็นคู่หูของเซียวจ้าน ซึ่งจะรับบทเป็นจางซีหลิน และนักแสดงที่ทรงพลังคนอื่นๆ สำหรับเซียวจ้านในฐานะนักแสดง และศิลปินที่เน้นการถ่ายทำเป็นหลัก เราสามารถมั่นใจได้ว่าเซียวจ้านจะยังคงร่วมทีมในการถ่ายทำต่อไปอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังได้มีการพูดคุยกันอย่างดุเดือด ทั่วอินเทอร์เน็ตว่านางเอกนั้นน่าจะเป็นจางจิงอี้ คนวงในบางคนได้เผยว่าอยู่ในช่วงการติดต่อ และมีความเป็นไปได้สูงมาก อายุของเธอก็เหมาะสมมากเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าการจับคู่ของเซียวจ้านและจางจิงอี้ก็ค่อนข้างแปลกใหม่ ผู้ชายที่หล่อและผู้หญิงที่สวยก็สามารถดึงดูดสายตา และมีความรู้สึกของ ซี พี ได้อย่างมากเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ทักษะการแสดงของพวกเขาทั้งสองยังคงดีมากอีกด้วย มันคุ้มค่าที่จะรอคอย ทีมก็คือเป็นละครเครื่องแต่งกายโบราณ แนวอุบายซ่อนเร้น และการเติบโตส่วนตัวของพระเอก ซึ่งเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของหวังจางไห่ที่เข้าสู่อาชีพการงานอย่างเป็นทางการ เพื่อแก้แค้นและผ่านความยากลำบากไปพร้อมๆกัน จากบุคคลที่ไม่รู้จัก กลายเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ในที่สุดเขาก็สามารถล้างแค้นให้กับครอบครัวได้ แต่ยังคงตกสู่วงจรแห่งความเกลียดชังอีก ชาวเน็ตหลายคนกล่าวว่า ละครเรื่องนี้บวกกับเซียวจ้าน และผู้กำกับเจิ้งเสี่ยวหลง มันจะทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ และจะทำกำไรอย่างมหาศาลอย่างแน่นอนค่ะ ละครเรื่องนี้ร้อนแรงมาก และกำลังถูกพูดถึงอย่างมากบนอินเทอร์เน็ต แม้ว่าละครเรื่องนี้จะเป็นละครที่เน้นถึงนักแสดงชายมากกว่า และบทของนางเอกก็น้อยมาก แต่ที่ทราบก็คือในบทบาทของนางเอกก็ได้มีการต่อสู้กันอย่างหนัก เพื่อให้ได้แสดงในละครเรื่องนี้ เห็นได้ชัดว่าละครเรื่องนี้จะสามารถสานต่อกระแสของละครฮิตให้กับนักแสดง ผู้กำกับ และทีมผู้ผลิตอย่างแน่นอนค่ะ เหตุผลก็คือทั้งเสี่ยวจ้าน ผู้กำกับ และเรื่องราวของละคร ล้วนเป็นที่คาดหวัง และทำให้หลายคนตั้งตารอ ซึ่งก็หมายความว่าละครเรื่องนี้จะสามารถระเบิดได้ พล็อตเรื่องของตัวเอกชายในเรื่องนี้ก็น่าตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะส่วนใหญ่จะดำเนินเรื่องและเน้นหนักไปที่นักแสดงนำชายเป็นหลัก The Legend of จางไห่จวน เป็นเรื่องราวของภาคก่อนของตำนานจอมโจรแห่งสุสาน ตัวละครของเซียวจ้านก็คือ หวังจางไห่ หวังจางไห่ถูกรับมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม เมื่อเขาอายุได้สามขวบ เขาสามารถขยิบตาได้ตอนอายุห้าขวบ และเขาได้สูญเสียพ่อไปตั้งแต่เขาอายุได้สิบสองขวบ ด้วยภัยพิบัติครั้งใหญ่ เขาต้องประสบกับการทำลายล้าง ในวัยเด็กของเขา ด้วยความเกลียดชังของทะเลเดือด เขาเรียนรู้ที่จะยับยั้งชั่งใจ ต่อมาเขาก็หายตัวไปเมื่ออายุได้สิบเจ็ดปี ด้วยความเฉียบแหลม และเรียนรู้ที่จะสร้างทักษะ และในด้านการออกแบบ เขาได้เรียนจบด้านสถาปัตยกรรม การออกแบบสุสาน ตระกูลของเขาเป็นผู้นำในการออกแบบ และสร้างสุสาน เขาเป็นคนที่มีความสามารถมาก และร้ายลึก ช่างฝีมือจำนวนนับไม่ถ้วนถูกฆ่าตาย ช่างฝีมือต่างก็หวาดกลัว ในช่วงเวลานี้มีการเดินทางหลายต่อหลายครั้ง สิบปีต่อมา เขาก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้ง เขาเปลี่ยนรูปลักษณ์และกลับมาที่เมืองหลวง ได้ทำงานกับกระทรวงอุตสาหกรรม เขาได้เป็นนักออกแบบและสร้างอาคารในเมืองภายใต้ศัตรูของเขา และยังได้ฟื้นฟูสุสานของจักรพรรดิ โดยได้รับรางวัลจากจักรพรรดิ เขารู้ข้อมูลมากมาย ซึ่งเต็มไปด้วยความลับที่ซ่อนเร้น หวังจางไห่ นอกจากจะเป็นตัวเอกที่ฉลาด มีไหวพริบ และกล้าหาญแล้ว เขายังควรค่าแก่การกล่าวถึงอีกด้วย ตัวละครหวังจางไห่ ซึ่งสามารถกล่าวได้ว่าเป็นปรมาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ในโลกแห่งฮวงจุ้ย ซึ่งได้มีการเขียนไว้ในบันทึกการปล้นสุสานว่า หวังจางไห่เป็นนักภูมิศาสตร์ และเป็นที่ปรึกษาในสมัยราชวงศ์หมิง เขาได้ออกแบบพระราชวังหมิง และเมืองฉุยจิง และยังมีส่วนร่วมในการก่อสร้างสุสานหมิงด้วย คนนี้เป็นคนแปลกหน้าใน Time Robber Note ความสำเร็จของเขาในด้านฮวงจุ้ย เรียกได้ว่าอยู่ในจุดสูงสุด เขายังสามารถทำให้หลาย ๆ เมืองหายไปในจีนได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยเพียงประโยคเดียว ในยุคของหวังจางไห่ไม่มีอาวุธสมัยใหม่ หรืออุปกรณ์ขั้นสูง แต่เขาสามารถสร้างพระราชวังลู่ สุสานใต้ทะเล หยุนติง Heavenly Palace หรือพระราชวังสวรรค์หยุนติง และ Three Bone Fish หรือปลาทองสำริดสามตัว และไปที่อาณาจักรแม่ของราชินีตะวันตก ในสุสานใต้ทะเล อุโมงค์ที่เคลื่อนย้ายได้เช่น บันไดหมุนในแฮร์รี่พอตเตอร์ ต้องใช้พลังและการก่อสร้างที่แข็งแกร่ง อุโมงค์เหล่านั้นจะแล้วเสร็จในสมัยของหวานจางไห่ได้อย่างไร ไม่ว่าพวกเขาจะเดินทางอย่างไร เหล่าผีในพระราชวังสวรรค์หยุนติง ก็จะกลับมาที่เดิมในที่สุด โดยต้องใช้กลไกอันชาญฉลาดแบบไหน ในการบรรลุเป้าหมายนี้ ที่ประตูทองแดงที่กษัตริย์ว่านหนูปรากฏตัว ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ แต่เขาสามารถเข้าไปได้ มันหมายความว่าอย่างไร แปลว่าเขามีผนึกผี ถ้าเขามีผนึกผี ก็ต้องรู้ว่าวังของกษัตริย์ลู่อยู่ที่ไหน หวังจางไห่ได้เห็นกษัตริย์ว่านหนู เด็กที่เกิดระหว่างมนุษย์กับตะขาบ และในขณะเดียวกัน เขาก็มองเห็นจุดสุดยอด และรู้ความลับแห่งความเป็นอมตะ แม้ว่าในเวลาต่อมา จางสีหลินจะแขวนคอหวังจางไห่เพื่อปกป้องความลับของครอบครัว แต่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต หวังจางไห่ก็ใช้เต่าซากศพ เพื่อรักษาความทรงจำของเขา และปล่อยปลาทองแดงคิ้วงู เพื่อล่อโจรปล้นสุสานรุ่นต่อๆไป ที่ต้องการเข้าไปในสุสานใต้ท้องทะเล หวังจางไห่ไม่ใช่นักออกแบบ แต่เหมือนคนฉลาดมากกว่า คนฉลาดเช่นนี้มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์หรือไม่ บันทึกการปล้นสุสานระบุว่า หวังจางไห่ได้รับการแต่งตั้งให้มีส่วนร่วมในการก่อสร้าง พระราชวังหมิงทั้งหมด ในอดีต การออกแบบพระราชวังหมิง ได้เกิดขึ้นหลังจากพระราชวังหมิง ย้ายเมืองหลวง ในช่วงต้นราชวังหมิง เมืองหลวงตั้งอยู่ที่อิงเทียนฟู ปัจจุบันก็คือหนานจิง จูตี้หรือกษัตริย์ผู้ก่อตั้งราชวงศ์หมิง ได้ย้ายเมืองหลวงไปที่ชุนเทียนฟู ปัจจุบันก็คือปักกิ่ง ซึ่งหมายความว่าหวังจางไห่เป็นประธานในการออกแบบพระราชวังหมิง ในกรุงปักกิ่งจริงๆ และจักรพรรดิผู้ไล่ตามความเป็นอมตะ ในขณะนั้นก็คือ จูตี้ ผู้ก่อตั้งราชวงศ์หมิง สามารถสรุปได้ว่า อู่จง ในประวัติศาสตร์สมัยโบราณ เป็นต้นแบบของหวังจางไห่ ตามลำดับของวงตระกูลตระกูลอู่ หวังจางไห่เป็นลูกเลี้ยงของอู่เหอจง อู่เหอจงไม่มีลูกมาหลายปีแล้ว เมื่อเขาอายุได้ สี่สิบสอง ปี เขาได้รับเลี้ยงหวังจางไห่ ซึ่งเป็นลูกชายคนที่สองของญาติห่างๆของเขา และได้เปลี่ยนนามสกุลของเขาเป็นอู่จง ซึ่งศึกษาที่ญี่ปุ่นในช่วงปีแรกๆ และในช่วงเวลาต่อมา เขาก็ได้เรียนรู้ศาสตร์ของหยินหยาง และห่วงจุย ซึ่งก็ได้สูญหายไปหลังจากราชวงศ์ถัง ด้วยเหตุนี้ อู่จงหรือหวังจางไห่จึงได้รับความไว้วางใจจากจูตี ผู้ก่อตั้งราชวงศ์หมิง และยังได้รับการแต่งตั้งให้สร้างพระราชวังปักกิ่ง ในปีที่เจ็ดแห่งหยงเล่อ พระองค์ทรงเป็นประธานในการก่อสร้างชางหลิง และในปีที่เก้าแห่งหยงเล่อ พระองค์ทรงสร้างหอคอยเก้าประตู แห่งโตเกียว และเขาได้เสียชีวิตเมื่ออายุ เจ็ดสิบ ปี ดังนั้นจะเห็นได้ว่ามีบุคคลชื่อหวังจางไห่อยู่ในประวัติศาสตร์ของจีนอีกด้วย และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ